สวัสดีค่ะ เย้ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับแม่โนและก็น้องเฟย่าเองค่ะ หลังจากที่ห่างหายกันไปนานนะคะ ตอนนี้กลับมาแล้วค่ะ วันนี้นะคะ เราสองคนนะคะจะไปเยี่ยมเพื่อนที่เพิ่งคลอดกันค่ะ เราก็จะต้องเตรียมของฝากติดไม้ติดมือเพื่อเป็นของขวัญสำหรับสมาชิกใหม่ของเพื่อนกันค่ะ และแน่นอนนะคะว่าผลิตภัณฑ์ที่เราจะมอบให้เพื่อนเนี่ยจะต้องเป็นผลิตภัณฑ์ที่อ่อนโยนต่อเด็กแรกเกิดมากๆ เพราะว่าเด็กแรกเกิดเขานะคะ เป็นอะไรที่บอบบางที่สุดเลยค่ะมามีค่ะก็เลยเลือกผลิตภัณฑ์ของ endota นะคะ เพื่อเป็นของฝากให้กับเพื่อนค่ะ ซึ่งตัวที่มามีเลือกนะคะ จะเป็น 2 ตัวนี้เลยค่ะ endota Nurture Gentle Bath and Body Wash ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์อาบสระ Head to Toe สูตรอ่อนโยนต่อเด็กแรกเกิด และที่สำคัญเขาเป็นแบบ soap free และมีค่า pH balance ที่เหมาะสำหรับเด็กแรกเกิดด้วยค่ะ ไม่ทำให้ผิวแห้งหรือระคายเคืองแน่นอน ดังนั้นนะคะ แม่ๆอย่างเรามั่นใจได้เลยค่ะ ว่าปลอดภัยและอ่อนโยนต่อผิวบอบบางของลูกรักแน่นอนค่ะ และอีกตัวหนึ่งนะคะที่หม่ามีเลือกจะเป็นตัวนี้เลยค่ะ endota Organic Nurture Gentle Baby Lotion โลชั่นบำรุงผิวสำหรับเด็กทารกและเด็กเล็ก ซึ่งตัวนี้นะคะเขามีสารสกัด Certified Organic Oat และดอกคาเลนดูล่าผสานกับสารสกัดอะโลเวล่าและ Sunflower Oil ซึ่งสารสกัดหลักๆที่หม่ามีได้บอกไปตะกี้เนี่ยเขาจะช่วยบำรุงและรักษาสมดุลผิวที่บอบบางของลูกน้อยไว้ค่ะ และนอกจากนี้นะคะยังช่วยปกป้องความชุ่มชื้นให้กับผิวเจ้าตัวเล็กอีกบำรุงให้ผิวนุ่มละมุนน่ากอดสุดๆไปเลยค่ะ ซึ่งหม่ามีจะบอกนะคะว่าทั้งสองตัวนี้เนี่ยหม่ามีก็ได้รับเป็นของฝากแรกคลอดเหมือนกันค่ะ ตอนที่คลอดใหม่ๆนะคะ เพื่อนของคุณพ่อเขาซื้อมาฝากค่ะ พอได้ลองใช้แล้วเนี่ยรู้สึกว่าติดใจมากๆเลยค่ะ เพราะว่ากลิ่นของเขานะคะ เป็นเอกลักษณ์มากๆเลยค่ะ มีกลิ่นหอมแบบธรรมชาติเลย พออาบน้ำเสร็จนะคะ รู้สึกว่าผิวของน้องเนี่ยสะอาด ผิวนุ่มชุ่มชื่นไม่ระคายเคืองด้วยค่ะ แล้วยิ่งพอเราไปค้นข้อมูลเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ตัวนี้อีกนะคะ ยิ่งมั่นใจเลยค่ะ เพราะว่าผลิตภัณฑ์ของ endota เนี่ยเขาคิดค้นและพัฒนาด้วยนักวิทยาศาสตร์สุขภาพเลยค่ะ และก็ยังการันตีคุณภาพและความปลอดภัยด้วยมาตรฐานสากลระดับโลกอีกด้วยค่ะ และที่สำคัญนะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์นำเข้าจากประเทศออสเตรเลียด้วยค่ะ เพื่อนๆคะมาถึงตรงนี้แล้วเพื่อนๆก็คงรู้แล้วนะคะ ว่าทำไมหม่ามีถึงเลือกผลิตภัณฑ์ของ endota เป็นของฝากแรกคลอดให้กับเพื่อน เพราะว่าเราเนี่ยอยากส่งต่อความประทับใจดีๆ แบบนี้ให้เพื่อนนั่นเองค่ะ เอาละค่ะพูดเยอะแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเยี่ยมคลอดไม่ทันยังไงก็ใครที่กำลังมองหาผลิตภัณฑ์สำหรับลูกรักหรือว่าอยากหยิบยืมไอเดีย ซื้อของฝากแรกคลอดให้กับเพื่อน แนะนำผลิตภัณฑ์ของ endota เลยค่ะ รับรองว่าถูกใจผู้รับแน่นอนค่ะ ส่วนวันนี้นะคะหม่ามีขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย